ร้อนจริงๆ
เดี๋ยวก็ไปตัดต่อกันแหละ นี่เป็นห้องอย่างวะแผกล่องอะ
ไม่ใช่
ห้องอย่าง
แม่ฮะปลาไผ่ค่ะ
นี่ฮะ
แม่ฮะปลาไผ่ ไผ่ได้ใจแล้ว
อันนี้ทีมชุดแรกกำลังขึ้นมา
ไผ่ได้ใจแล้ว วันนี้เก็บกิ่งลิ้นจี่เรียงแล้ว
นี่ชุดแรกมาก่อนนะครับชุดหลังนี่ถ้าอย่า
หันหรือยังหันหรือยังเจ้าหัน
ติดลมอยู่หลุม
หันนี่แหละเจ้ามีหัน ดังแค่ไหนอะ
ดังขันแนบ
นี่ก็จอดอ่ะ คนได้ไปเลย
แปลงนะครับอย่าขึ้นในตำบลเนอะ ลกแต่ลกว่า มันท่อแตงขึ้นแปลครับ เขาซอกหูขึ้นอยู่อะ
ขึ้นขวาเลยค่ะ เอาละ มาแล้ว
มาละ
ต้องถามว่าพี่กันได้ยังหรอ
โอเค เดี๋ยวเราลุยขั้นตอนนั้นเนาะ บางหูไปพุ่นละ ตอนนี้ก็มาถึงเส้นทางยากลำบากครับด่านที่สอง โอ้ย จริงขนาดเลย
ขอกระตกขาบนเลยขาบลาด
ดูอันนี้ชุดแรกผ่านมาน้องแพนนะครับ นะครับรู้สึกว่ารถมีปัญหาละ รถไผ่นะ โอ้ติ๊กไปจ่องกิโลแล้วกันนี่นะ
อ๋อที่เจอเป็นเลนลุ่มนี่เหรอ อันใดจะบ่หมุน
นี่หน้าฝนไม่ไปขึ้นได้ปะเนี่ย
นี่ช็อตเราเลยอ่ะ
ได้ละ
โอ้หมื่น
เอ้ยน้องกำข้าละ
แกงแตกแล้วกัน แต่ก็ได้บอกมาแล้วเด้อ ไว้บังคับแล้วแหละไอ้ตี ไว้บังคับแล้วแหละคนนี้เป็นเลนเดียวนะเลนนี่มันไฟละ มันไฟแล้วเลนเนี่ย
อันเนอร์บังกล้องเนอร์ เสื้อฟ้าถอยหน่อยก็ได้ โอ้ยรถพระเอก อันตรายขนาดของแต้งเส้นเนี่ย
คุยกันเดี๋ยวตาหน้าก่อน
บายเนาะ
มีละมีละ
มีแล้วจ้ะ
แอบน้อยเดียว
เอาแฮนมายังขนาดนี้เอาพี่ฟ้ามาขนาดไหนเนี่ย
โอ้ดีแล้วพี่ฟ้าบอกมานะ
โอ้ยยัง
ใจมันถึงแตะพี่ฟ้านี่นะ
วันนี้ใส่บูทตะ
หมดแรงเลย
ดึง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 
ไม่ไหวแล้ว
ตั้งแต่ข้างล่างนู่นนะผมอ่ะ
ต้องยาวมาติด เหนื่อยถ้ารถติดอ่ะ
เดี๋ยวก่อน
ใจเย็นจ้า ต้องฟังนะไม่ขึ้นแน่หรอก
โอ้นิ้วต้นน้ำมันท่วมทิ้งพอดีอ่ะ
มาครับช่วยไปได้โอ้ย
เลยขี่ขึ้นเลย ได้เหรออันต้าได้เหรอ
เลยยูกิยูกิ ไหวอ่ะ
เดี๋ยวมาได้พักก่อนพักก่อนเดี๋ยวก่อน
รอถ่ายภาพเดทนะ
ชาร์จแบตก่อน
สวยละ นี่กลับหลังมาก่อน
เดี๋ยวนะจ๊ะ
โอ้ เอามาช่วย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 
โอ้อ่อน
โอ้
โอ้
เป็นยังก็เป็นยังก็ มีหมวกมีหมวกอยู่
เดี๋ยวฟังลูกเชือกฟังลูกเชือกแป๊บนึง
หัวฟาดแต่ยังมันมีหมวกนอกได้อยู่มึน
โอ้ยอันไหนเสียสักกัน
ถ้ายังเหมือนไปต้องเท
ไหน
ก็จะเอาไปต้องเท
แต่เพิ่งทิ้งอ่ะ
สมมติมันทิ้งแต่ว่ามันจะมีมาหินใช่ไหม
มันมีแบบเห็น ดูว่าตรงนี้ ไม่ใช่ดูว่าตกรถนะลง
หัวกระแทก
โอ้หัวฟาดอ่ะ
มีหมวกกันน็อกอยู่
ตกได้ตกรถแต่ตกจากนี่ลงมานี่นะ ได้ตกจากรถ
มันมีที่สาม
ที่การมันลุกลงมานี่พอดีเอาออกหัวรถไหลทับ
ไอ้แยกซ้ายนี่ไปได้ก่อน
ไปได้ไหมไปทางนี้
ขึ้นได้ไปได้แล้วไปหาขึ้น
ตั้งนี่มันเป็นมาหินไง กูแต่แบบขึ้นไงกูแต่ไปปูนไง
ขี่ขึ้นไปเลยขี่ขึ้นไปเลยขี่ขึ้นเลยขี่ขึ้นไปเลย
ไปที่ขึ้นเลยครับ
ขี่ขึ้นเลย เป็นอย่างเนาะสบาย
ได้เนาะสบายมาก
พักก่อนพักก่อน
ได้อยู่พักเหนื่อยพักเหนื่อย
ได้ถ่ายรูปก่อนดังไว้ก่อนลูก
ดูเกียร์ไทยหูได้ทุกช็อตเลยนะไอ้กะ
ยกมือล่ะ
ผมอะขี่ได้แต่ผมถอนเกียร์มันจ้างมันเลยเนี่ย
มันเตะมัน
โอ้โอ้หมาละ สบายกับผู้เกี่ยวอ่ะน่ะ
ตอนก้นพอดี
มันมาเติมเนี่ยกัน
โอ้โอ้ อ๋อเนอะเขียวเนอะถ้าไทยเลงเล่าเนี่ยน่ะ
โอ้โหโอ้โหลุงละลุงละ
ลงมาแก้ตัวข้างก่อนเนอะ
ไปเอามาเปียวแอร์มาเลย
โอ้ เอา สะดุ้งว่ะ
โอ้โทษยอสองมาน่ะ
ไอ้ว่าดีนะโจ้ผมมา
กล้องสาม
มาตามก็ซิป
กล้องเต็มเลย
ชั้น
เดี๋ยวเอาแฮนมาตัวอะกะ
นี่ก็หมดแรง
โอ้ย
ยกล้อยกล้ออย่าทาตอนยกล้อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอามาเอามาเอามายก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 
สองสอง สองสองสอง
ถ้าเข้าไปตะกี้เรียบร้อยเลย
ดีละดีละเสร็จละเอามามามาก่อย
ด่วนว่าฟิวจะฟิวอ่ะ มันไม่ยินว่ารถอ่ะ
ครั้งที่สองไม่ผ่าน
ดีมันแข็งมันมีนะนะกันแข็ง
ครั้งที่สองก็ไม่ผ่าน นี่
สละรถอี
มานี่
ต้องเลย
เนี่ยเราละสวยไปสละรถแต่เขา
บอกมันขำเตียวนี่แก
พวกเอาบอลเหรอออนใส่
โอ้ตลกปีกครับ
ถังบัวมา ถังบัว ไปได้แล้วไปเลยไปจ้ะเลยขึ้นนี่เลยก็ถามตัวว่าไปได้ก่อน ผมหัวเขาขึ้นนี่มดเขาจะไปขึ้นพุทธเราจะตาลำบากไปแบบ
โทษคนมาคนแรกว่าที่ปาขึ้น ฮะบอกต้องเป็นความลับ ฝั่งใจอ่อนเตื้อ
ไอ้แมงเนี่ยชันนรงค์
เออน่ะอย่างสักอย่าง
ชันนรงค์ชันนรงค์สัตว์นี่ฮะพึ่งจิ๋ว เอาแก้ตัวร่อมบอ
ลุงจะหาวได้หรอ
นะครับ อันนี้แก้ตัวเนอะ
กำโชคไปก่ะทำรังได้เลยหาว
แน่นเบาอ่ะ โอ้สบายเลย โอ้ เยี่ยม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 
ไปได้ หมดนะ
โอ้ฝั่งมา
มันเล่นทีเพอนี่ว่า
เออ
มันเล่นทีเพอนี่ว่า
ตาหารแล้วกันเว้ย เล่นตัดกล้องเอาเผื่อ
เที่ยวขึ้นไหวนะ
มือสั่นแดกๆเลย
คิดนะ มาเห็นมาเห็นมาเห็น โอ้แมงนี่นักขนาดเหมือนล็อกดาวน์เลยอ่ะ โอ้
เรียกขายหุ้นแล้วกันสตาร์ทนะ
โห จะไล่อย่าทายนี่ออกไปแล้ว อ๋อก่อน
เร็ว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 
เออ
เอาพิธีกรมานี่กับข้าวเมียงพ่องครับ
วันนี้ก็มีปลากระป๋องครับเนาะจิ้นทอดเจวายไข่ต้มเจวาย
ครับ
อันนั้นให้อย่าตั้งอัน ไอหานะครับเนาะ
แค่หมูกะ
แค่หมูครับแค่หมูไอเอก
อันนี้สาลี่ อันนี้แป้งอย่างเลยอันตลกนะ
ป่วยยัดกระป๋องได้นะ
โอ้
แม่น
บรรยากาศนี่เป็นสวนลิ้นจี
ดีกันถ้าเป็นประจำ
มา
นะครับ
ถึงห้องแล้วแบบมันเป็นมันมีนะตาเลย
มา
เอาเลยเอาเลย
มาเข้ามาเข้ามาเข้ามา
มามามา อ๋อโต มันตรงนี้แล้วเนาะนะ
เข้ามาเข้ามา
โอ้นี่ครับทาง ชันนะครับ เดี๋ยว กลุ่มวิบากคลาสสิกก็จะขึ้นมาเส้นทางนี้นะครับ ไม่ชันครับ ไม่ออก เอาละครับ เดี๋ยวตาเราขึ้นละ
เอาไหมฟันออกทีวี
ลุงมันมีหรอมันมีแล้วอ่ะ
มีละ
มันแล้วนั่น
โอ้วิวสวยงาม เรียบร้อยครับ
ไม่ไหว ไม่ไหวเลย
หนทางนี่เกินลงไปนะ
กราบแล้วเคยมาแล้วลา
ต้องไปเข่าอ่ะ
ได้กันนะได้กันนะ นะหนึ่งสอง
เฮ้ยล้อฟรี เออเอาละทีของอา ขึ้นไปกับตึงไปตึกบนนั่นอยู่ดีอะ
คือเสียตัวเหรอ
เอาขึ้นไปเลย โอเครอ
เดี๋ยวฝากขึ้นมาเจอแล้วนะ
ครับรอกันรอกัน จุดปราบเซียนครับตรงนี้ มีสองคึกบนคึกบนบนนี่เหมือนนะ ครับ TLR อีกหนึ่งคัน
เดี๋ยวทำลายครับ เดี๋ยวเอาคำเหรอ
เดี๋ยวเนาะ ขึ้นไหนน่ะ
ไปนี่เลย
โอ้คุณไปก็ได้อ่ะ
ได้ ไปได้หมด ไปได้ครับ
ได้ตัว
เลือบลงนี่แน่ อ้าวมาได้กันจะลงจุดไหนครับ
มานิ่มๆมานิ่มๆ
โอ้
เดี๋ยวเฮ้ย
ขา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 
ได้หรอได้หรอ ได้ค่ะ เดี๋ยว ต้องน้ำมันไหน
เจ็บเจ็บเจ็บเอาปิ้นปิ้น
อ่านเลย เอาละเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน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  เดี๋ยวใจเย็นพี่ออกมาก่อนก็ได้
อาหารออกไปเลยนั่งนั่งไปนั่งก่อนไปนั่งก่อนเดี๋ยวมื้อนี้จัดการ
มันบีบ
เอานิ้วหงายขึ้นมาเลย
ปึ๊บ
เออนั่นแหละ
หงายขึ้นมาเอาหน้าลง
ปล่อย
จับไว้ แล้วเดี๋ยวค่อยๆกำคาดปล่อยให้มันไหลลงไปทางปูน
เดี๋ยวดัน อ่ะ
อ่ะค่อยๆกำคาดปล่อยกำน้อยกำน้อยกำปล่อยกำปล่อย
มาเนี่ยมันงอมาเครื่องได้ไหน
มันหงายย้อยไปได้ กำคาดปล่อยกำ
เสียงรถนิด
เดี๋ยว
คาดปล่อย
อันนี้อย่างเนี่ย
เก๊
เข้า
คาด
เข้าไปในห้อง
เอาละเอาละเอาละไม่ต้องกำแล้วนะคาดหนาให้มันไหลออกข้างละ
อ่า
ได้ละได้ละ
เกียร์ต้องบีบ
มันจะต้องถอย
ดังแล้วเนี่ย
เอางัดงัดน้อยเดียวงัดน้อยเดียว
เดี๋ยว
รถมันแพง
เป็นหยังเป็นหยัง
ใจเย็น
แล้วปะเออมันให้นักกันอยู่หาเขาอะ
เดี๋ยวเอาหงัดน้อยเดียว เอาอีกเนี้ย
กินก่อนก่อนพักก่อน
ก่อน
เดี๋ยวพักก่อนนะครับ